สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ใฝ่หาความรู้ นะครับ อยากดีดพิณเป็นสู่ผู้สู่คนครับมื้อนี้นะครับ มีลูกฝึกหรือว่ามีเทคนิค นะครับ มาให้ลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ฝึกคือเก่านะครับมื้อนี้ตั้งสายเป็นกีตาร์นะครับ แต่ว่า จะเอามาเล่นพิณครับ นะครับ เอามาเล่นพิณนะครับ โดยเราจะใส่ นะครับสเกล A minor นะครับ ลาโดเรมีซอลลาโดลาซอลมีเรโดทีลาซอลมีซอลลา นะครับผู้ลงคนว่านะครับ เฮ็ดจังใดจังสิให้นิ้วมันทันครับนะครับเราจะต้องฝึกซ้อมทุกมื้อเด้ครับบ่แม่นว่าอันอยู่ดีๆแล้วมันสิเล่นได้จังผมนี่คือกันอันบ่แม่นว่าอยู่ดีๆผมจับขึ้นมาแล้วผมก็เล่นได้บ่แม่นครับผมต้องผ่านการฝึกมาก่อนนะครับ นะครับลูกฝึกนี้ก็แล้วกันนะครับก็สิเป็นโน้ตก็สิเป็นลาโดเรมีซอลลา นะครับลาโดเรมีซอลลา ลาโดเรมีซอลลา นะครับต่อไปก็จะเป็นโดลาซอลมีเรโดทีลาซอลมี ซอล ลา นะสาๆนะครับเนาะลาโดเรมีซอลลา นะครับต่อไปโดลาซอลมีเรโดทีลาซอล มี ซอล ลา นะครับจังซี่ก็ได้พอเขาเริ่มคล่องแล้วเขาจังเล่นเป็น บางช่วงเร็วบางช่วงช้ามันจะสามารถเอาไปเล่นเป็นลายเกินได้นะครับเล่นเป็นลายเกินได้ นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับถ้ามันเฮาสิเอาไป ประยุกต์ใส่นะครับย้ำลายเกินลายหยังนะครับก็คือให้เฮาหรือว่าเฮาสิเล่นแบบว่าอ่านตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะเฮาก็ลงลา ลงศูนย์ก็ได้ ลาโดเรมีซอลลา โดลาซอลมีเรโดทีลาซอลมีซอลพอแซ่ซอลหม้องนี้มือกลองก็สิตึกตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะเฮาก็ลง มันสามารถเอาไปประยุกต์ใส่เป็นลายเกินได้นะครับประยุกต์ใส่เป็นลายเกินได้แต่นะครับ มันสิเล่นบ่ได้เลยถ้าผู้ที่เบิ่งซื่อๆแล้วบ่ฝึกนำนะครับถ้าผู้ใดอยากเป็นครับนะครับมื้อใดเฮาขี้คร้านเฮาต้อง ซ้อมมื้อใดเฮามันเฮาก็ต้องซ้อมคือกันนะครับเพื่อที่ว่าหยังเพื่อที่ว่าพัฒนาการ ระหว่างมือซ้ายกับมือขวา มันสิได้ไปนำกันนะครับให้มันไปนำกันให้ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเนาะผู้ใดอยากเรียนพิณออนไลน์กีตาร์ออนไลน์ นะครับมีเบิดนะครับโอเวอร์แมนกีตาร์พิณออนไลน์นะครับเนาะสนใจสามารถติดต่อสอบถามนะครับ LINE ID หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับมันก็สิเป็น087ครับนี่เลยนะครับเนาะ932 2717ครับ087 932 2717นะครับยินดีให้คำแนะนำทุกท่านนะครับพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ